สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพามาตรวจสอบการรับรองคุณวุฒิของก.พ.นะครับของสำนักงานก.พ.กรมข้าราชการพลเรือนนะครับ มาพิมพ์คำว่าตรวจสอบการรับรองคุณวุฒินะครับ เข้าไปครับ ไปที่ Search Engine นะครับ ไป Enter ของ Google เลยแล้วกันครับ มานี่ครับการรับรองคุณวุฒิของสำนักงานก.พ.นี่ OCSC ครับ คลิกเข้ามาครับเลื่อน ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีตรงเนี่ย ระบบการพิจารณาการรับรองคุณวุฒิ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับคลิกเข้าไปครับ นี่หน้าหลักนะครับการรับรองคุณวุฒิในประเทศคลิกเข้ามาครับ สถาบันศึกษา ชื่อปริญญาหรือประกาศนียบัตรสาขาวิชา นี่นะครับ สมมุติว่าเป็นนี้แล้วกันครับสถาบันนี้ ก็ พิมพ์เข้าไปเลยครับพิมพ์เข้าไป ก็จะมีให้พิมพ์อยู่ครับ มีปริญญานำหน้านะครับคำว่าปริญญา อย่าลืมนะครับถ้าเรียนจบ ระดับนี้ก็ใช้ปริญญานำหน้านะครับ ถ้าเรียนระดับ สายไหนก็พิมพ์ไม่นั่นเลยครับนำหน้าไปเลย กดค้นหาครับ ก็จะมีหลักสูตรนะครับอันนี้ก็จะมี3หลักสูตรนี่หลักสูตรเก่าสุดแล้วครับ หลักสูตรไม่ได้ระบุ พุทธศักราชนะครับไม่ได้ระบุพศนี่แต่ก็ลงปีของปี49นะครับ ลงเอาไว้ส่วนราชการเงินเดือนก็ 15,000 ถึง 15,600 16,500 อันนี้ก็หลักสูตรปรับปรุงนะครับนี่ลงปีพศ48นะครับเรียนอยู่ระหว่างนี้ก็เอาไอ้นี่แหละไปครับ นี่ครับอันนี้ก็หลักสูตรใหม่ล่าสุดนะครับของปี55นะครับหลักสูตรปี55นี่ครับพิมพ์แล้วก็พิมพ์ออกมาแค่นั้นเองครับนี่ เลือกแค่หน้าเดียวครับเลข1แล้วก็พิมพ์ครับแค่นั้นแหละจบ นี่ก็วิธีการตรวจสอบ คุณวุฒิการรับรองคุณวุฒิของสถาบันศึกษานะครับของสำนักงานก.พ.ครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ